สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องพี่สุขพาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดต้มยำปลาช่อน ต้มยำปลาคอ คอได้ปลาคอมาตัวหนึ่งเนาะ นี่ ตัดมาเรียบร้อยแล้ว กับเครื่องปรุง หลายอย่าง ไปไปเหมือนกันเลย น้ำเอากระเดือแล้วเนาะ ต้มปลาช่อนเอาก็มาใส่เครื่องเลยบัด เครื่องก็จะมี หัวสิไคร้ กับหางผักชี ปลา ใบมะกรูดใบมะโหด กับมะขามเปียก ใส่ลงไปเลย ใส่ รสดีปรุงรส ก้อนหนึ่ง เนาะก็ใส่ พริก ใส่เกลือลงไปจักหน่อยเนาะ เอาปลาไว้ข้างปลาให้หม้อมัน เดือดเดือดเราจะมาใส่ปลา อ่ะตอนนี้หม้อของเราก็เดือดเต็มที่แล้วเนาะ เราก็มาใส่ปลาลงไป ปลาช่อน เราปลาคอตัวใหญ่เลย ลงไปเขาก็ต้มปลาต้มปลาสุกเขาจะมา ปรุง รสเนาะพี่น้องเนาะ หม้อเรา ผดปลาก็เริ่มสุกสิสุกแล้ว ก็มาตักฟอดมันออก อืม เอาใส่มาเลยเลยมะเขือเทศลงไปเลย ต้มไว้ ปลาสุกแล้วจะมาปรุงรสเอาเนาะพี่น้องเนาะ ยังเหลือใส่ ผักหอมแล้วก็ ปรุงรส เติมมะนาวลงไป อ่ะปลาเขาก็สุกเนาะพี่น้องเนาะ มา ปรุงซีมแล้วก็ปรุงมังกร พอยัง เติมน้ำปลาลงไปหน่อย
มะนาวลง จากนั้นเราก็ใส่หอมขั้นตอนสุดท้าย ใส่ต้นหอม หอมต้นหอมหรือหอม สี่ใบเลื่อย อ่ะต้มยำปลาช่อนของเรานี่ก็ เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มาแชร์กันเด้อพี่น้องเด้อ เรียบร้อยแล้ว ต้มปลา ช่อน หัวหมักใหญ่เลย มาแชร์กันเด้อพี่น้องเด้อเรียบร้อยแล้วต้มปลา ช่อนเฮา